ไม่แกล้งเจ้าชู้แล้วจะรู้ไหมว่าห่วงก็เลยแกล้งทวงว่าจะห่วง
เฮ้ย
เคยออกโทรทัศน์เป็นนักร้องหรือเปล่าคะ
อ๋อ จะขอถ่ายรูปเหรอคะ หรือว่าจะขอลายเซ็น
ของอย่างเลย
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงหาปากกาก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะมีค่ะมีค่ะ
รวมปากกามาเร็ว
เชเอมจ๋า ถอยไปเถอะถอยไป
ขอ
หน้างี้เขาไม่เอาหรอกไป
ฉันด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยว
กุ้งนางกอไก่
ขอบคุณมากค่ะขอด้วยค่ะ
เซ็นแบบว่า นี้เลย เออ
ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
ถ่ายรูปด้วยเหรอครับ
ค่ะ
ผมไม่ถ่ายนะ
เอาค่ะ
ถ่ายรูปเหรอคะ
คนเดียวค่ะคนเดียวค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะน่ารักเนอะ
แต่ว่าเป็นนักร้องแล้วทำไมอยู่ที่นี่อะคะ
อ๋อก็ พักชั่วคราว
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้กุ้งมีความสุขจังเลยอะพี่เจเอม
หืม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พี่รู้นะว่ากุ้งอะมีความสุขเรื่องอะไร กุ้งมีความสุขที่คุณจิเขาบอกชอบกุ้งใช่ไหมล่ะ
พี่ชาเอม
อ่า ไม่แซวก็ได้ ไม่พูดแล้ว พี่อะรู้ดีว่ากุ้งอะมีความสุขเรื่องงาน ใช่ไหม
วันพรุ่งนี้นะ กุ้งอ่ะจะเอาเนื้อเพลงมาให้ครูชาตรีลองช่วยดู พอแต่งเพลงเสร็จนะ กุ้งก็จะร้องเพลงให้พ่อฟัง มันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่พ่อจะได้รู้สักทีอ่ะว่ากุ้งเป็นลูกเขา
พี่เอาใจช่วย
พ่อจ๋า ความฝันของกุ้งใกล้จะเป็นจริงแล้วนะ กุ้งกับพ่อจะได้อยู่ด้วยกันจริงๆสักทีอ่ะ
ดูอะไรอ่ะ รู้นะ เพลงที่พ่อเธอแต่งให้แม่เธอใช่ไหม ขอดูหน่อยดิ เอางี้ไหม ถ้าเธอให้ฉันดูเนี่ยเดี๋ยวฉันแต่งทำนองให้ก็ได้
ไม่มีทางหรอก เพราะว่าเพลงของพ่อฉันน่ะเดี๋ยววิบัติหมด
โอ้ โอ้ เธอก็พูดเกินไป นะนะนะขอดูหน่อยนะ
งั้นก็ ถ้าเกิดว่าครูชาตรีไม่ชอบไม่อยากแต่งทำนองเพลงให้อ่ะ ฉันจะให้คุณจิช่วยแต่งเพลงก็แล้วกันนะคะ
พูดอย่างนี้ค่อยน่ารักหน่อยนะ
ครูชาตรีมาละ
เฮ้ย
ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ ครูทำใจดีไว้นะคะทำยังไงดีนาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตามคนมาช่วย
ครูครูคะครูทำใจดีไว้นะครูอย่าเป็นอะไรนะคะ
คุณจิ กุ้งนางนี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ครูชาตรีถูกยิงนะคะ
แล้วกุ้งกับคุณจิเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วครูชาตรีอะ เป็นไรป่ะ
ผมมั่นใจนะ มันต้องเป็นฝีมือของไอ้เสี่ยอา พอมันรู้ว่าครูจะมาทำงานให้กับผม มันก็เลยคิดจะเก็บครู เจอผมแน่
คุณจะหาหลักฐานอะไรมากล่าวหาเขาล่ะคะ
คุณจิใจเย็นก่อนนะครับเรื่องนี้อย่าเพิ่งใจร้อนเดี๋ยวเรื่องจะบานปลายกันใหญ่
ผมว่าเราให้ข้อมูลกับตำรวจตามที่เราสงสัยแล้วให้ตำรวจจัดการดีกว่านะครับ
ช่วงนี้ให้คนไข้งดน้ำงดอาหารไปก่อนนะ เออโชคดีนะครับ ที่คนร้ายยิงพลาด ไม่โดนอวัยวะที่สำคัญ ตอนนี้ต้องให้คนไข้พักรักษาตัวที่นี่สักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ครับ หมอขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ครับ
ผม
ครูเจ็บแบบนี้อัลบั้มใหม่ของคุณจิก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนสิครับ
เลื่อนไปก่อนก็ได้นะคะคุณจิ
ไม่ดีกว่ากุ้ง
แต่ว่าครูชาตรีเขายัง
เขากำลังป่วยอยู่ ใช่ ก็คงต้องให้เขาพักรักษาตัวที่นี่ไปก่อน แต่สำหรับอัลบั้มของเราเนี่ย ยังไงเราก็ต้องทำนะครับ เรารออะไรอีกไม่ได้แล้ว
แล้ว คุณจิจะให้ใครทำเพลงล่ะครับ หรือว่า คุณจิจะทำเองครับ
ใช่ครับ ผมเชื่อว่าผมทำได้
รออีกนิดก็ได้นี่คะคุณจิ
กุ้ง เชื่อใจฉันเถอะนะ ฉันสัญญานะว่า ฉันจะทำเพลงของเธอเนี่ยให้ออกมาดีที่สุด
ถ้าครูชาตรีฟื้นขึ้นมาเนี่ย ก็คงจะดีใจมากเลยนะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตค่ะข่าวของครูชาตรีซึ่งโดนลอบยิงไปเมื่อวานนี้นะคะตอนนี้ครูชาตรีก็พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะและกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะส่วนสาเหตุเบื้องต้นนะคะก็ตำรวจสันนิษฐานว่าเกิดจากเหตุการณ์ที่ขัดแข้งขัดขาเรื่องของผลประโยชน์กันเพราะว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ยเคยมีเหตุการณ์
ดูดู
ครูชาตรีแล้ว
มันข่าวมันออกมาอย่างเงี้ย มันน่าจะไปสงสัยเสียอามากกว่ามาสงสัยผม
แต่คุณจรัญคะเท่าที่ทราบ พี อาร์ ของเสียอารีบออกมาแก้ข่าวเลยค่ะว่าเสียอาไม่เกี่ยวข้องให้ตั้งประเด็นไปที่ว่าครูชาตรีออกจากที่นี่เพราะทะเลาะกับคุณชาลันค่ะ
ให้ครูชาตรีมาวุ่นวายเลยที่นี่ เออ มาดูไอ้เจีย
เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นแวบๆคงจะเพิ่งเข้ามาในบริษัทนี้แหละค่ะ
โอเค ไอ้ชาตรีมันมาถูกยิงที่นี่ได้ยังไง
ผมเป็นคนเรียกครูชาตรีมาช่วยงาน เสี่ยอามันคงรู้อะ ทีนี้มันก็เลย คงคิดจะเก็บครู
แกอย่าพูดอะไรมั่วๆออกไปนะ ไอ้เสี่ยอามันฟ้องแกได้นะแกมีหลักฐานอะไรฮะ แล้วมันจะเป็นไปได้ไงฮะไอ้ชาตรีมันอยู่เบสมิวสิกมาช่วยอะไรแก นี่แกทำอะไรแกคิดจะปรึกษากันบ้างไหมเนี่ย
ครูชาตรีเนี่ยเขาจะลาออกจากเบสมิวสิกอยู่แล้วพ่อ ผมก็อยากจะให้ครูชาตรีเนี่ยมาช่วยผมจริงๆ แต่ พ่อกับครูชาตรีก็ พ่อเข้าใจผมไหมผมก็เลยอยากให้พ่อเห็นจากผลงานก่อน ผมไม่คิดว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ ผมขอโทษนะครับพ่อ
นี่แล้วทีนี้แกคิดจะทำไงเนี่ยฮะ เรื่องมันบานปลายใหญ่โตไปขนาดนี้แล้วเนี่ย
งานนี้เนี่ย พ่อต้องเชื่อผมนะครับ ผมขอจัดการเรื่องนี้เอง
ไอ้จีแกคิดจะทำอะไรเนี่ยแกคิดจะปรึกษาฉันบ้างไหมบอกให้ฉันรู้บ้างไหม ฉันจะได้คอยช่วยเหลือแกได้ แกเข้าใจไหมเนี่ย
ครับ
เนื้อเพลงนี้เป็นเพลงที่พ่อแต่งให้แม่กุ้งอ่ะกุ้งก็อยากให้ครูชาตรีช่วยแต่งทำนองให้อ่ะ
กุ้งก็เลยจะร้องเพลงนี้เพื่อให้พี่นาทีได้ยินแล้วก็จะได้รู้ว่ากุ้งคือลูกของพี่นาที
เฮ้ย กบรู้ได้ยังไงว่าพี่นาทีทองเป็นพ่อของกุ้งอ่ะ
ไม่แกล้งเจ้าชู้แล้วจะรู้ไหมว่าห่วงก็เลยแกล้ง